สวัสดีค่ะพบกับเป็นหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกเดี๋ยวพาไปเจอพ่อค้าที่มีดนตรีในหัวใจค่ะ เมื่อคุณลุงคนขายไอศกรีมรถเข็นเข็นขายของอยู่ดีๆได้ยินเสียงดนตรีที่ชอบอ ถามว่างานขายจะเป็นยังไงหยุดไว้ก่อนเลยค่ะขอร้องเพลงก่อนดีกว่า
เสียงปืนลั่น เป็นตะวันข้ามหัว พอเอ็มสิบหกโดดเข้าแล้วเตรียมต่อ
อ๋อโห แตรวงก็เล่นดีดี คุณลุงก็เสียงดีด้วยไม่ต้องคงต้องขายแล้วค่ะไอศกรีมงั้นสมัครเข้าแตรวงไปเลยแล้วกันเออ เออมาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะเล็กพริกขี้หนูของแท้ในการแข่งขันแบดมินตันประเภทคู่อายุ สิบเก้า ปีผู้เข้าแข่งขันในทีมตัวเองไม่มามีแค่คนเดียวแพ้บายแน่นอนต้องให้น้องยูโรอายุ เก้า ขวบมาขัดตะทับลงเล่นแทน งานนี้ถึงแม้อายุไม่ถึงส่วนสูงไม่ถึงไม่เป็นไรมีแค่ใจก็พอ สู้เต็มที่แล้วถึงแม้สุดท้ายจะแพ้ไปแต่ชนะใจกองเชียร์แน่นอนค่ะ ข้ามรุ่นมาตั้งไกลแต่ตีได้ขนาดนี้สุดยอดเลยลูกส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาพาไปดูการล้อมจับส่วนจะล้อมจับอะไรขึ้นเหนือไปตีจังหวัดเจียงไฮ้เจ้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงรายรับแจ้งเหตุมีแพะ แพะมันหลุดเข้าไปในหอพักค่ะ
มันขึ้นไปชั้นสามแล้วไอ้
พอมาถึงเออใช่เลยแพะจริงๆด้วยยืนอยู่ที่บันได พอเห็นหน้าเจ้าหน้าที่ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในห้องนอน งานนี้พี่กู้ภัยขอใช้วิธีเจรจาก่อนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ส่วนจะได้ผลไหม
ใจเย็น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 
ต้องไปอยู่ตรงหน้ามันเหรอ
ใจเย็น
เอ้ยไม่ได้ผลค่ะวิ่งชนเก้าอี้หนีออกไปในห้องน้ำคราวนี้พี่กู้ภัยค่อยๆค่อยๆจับใหม่ก็ไม่ได้ผลสุดท้ายจับจนได้เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ
ได้ละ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 โอเคได้ละอีมันกัดอีมันได้เดี๋ยวลูกอยู่
<laughs> กู้ภัยบอกว่าเคยจับแต่งูหมาแมวพอมาเจอแพะเออไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ